เอา ทางบริษัทไซนคร2
เอาเฮือขึ้นสู่จุดปล่อยเด้อพี่ไอเด้อ
เจ้าพ่อบุญถึงบอกครับเจ้าพ่อบุญถึงเจ้าพ่อบุญถึงก็แดงเอาตามกันไปตามกันไปก็กิน
คนถือว่าลายแห้งพี่น้องเอ้ย คนมางานบุญเที่ยวงานบุญช่วงเฮือที่เมืองวิละบุรี ลายแห้งคนมานี้นะ วันนี้มันมือสุดท้ายพี่น้อง คนมาบักหลายๆ
สายหัวแค้นอยู่ทางเบื้องฝั่งอาเมธเพชรนาบ้านอยู่ทางเบื้องฝั่งตอนนี้คู่ขี้สูสีกันขึ้นมาพี่น้องเอ้ยน้ำแตกกระเจิงกระจายปูปลากุ้งหอยปูปลากุ้งหอยหลีกไปก่อนสำหรับนายหัวสั่งไปนายไทยสั่งคนควัดคนบ่ให้ไปหนีไปจูจี้สูสีกันขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ปอเรือมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฟังกระโซภากันแล้วกัน
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
ขึ้นมาตีแห้งเส้นนี้อาเมธหนีสนีบอกอะไรแบบนี้ขึ้นมาขึ้นมาในหัวสั่งไปหา
โอ้สูสีสูสีคนนี้
ขึ้นมาขึ้นมาอาเมธเพชรนาวาสายหัวแค้นอาเมธเพชรนาวา อาเมธเพชรนาวา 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 เข้าเส้น
คู่ขี้สูสีพี่น้องเรา สามารถตัดสินได้
ด้วยตาเปล่า สีสู้ไม่เบิ้ง
คนมาเสียอะไรนะ
ถือว่าสู้ให้เพิ่มเริ่มเพิ่มวิดีโอเด้อ
สูสี
คนตัดสินให้เราดูว่าคณะกรรมการเพิ่น แต่ว่าคู่ขี้สูสีกินกันประมาณครึ่งศอก เนาะศอกหนึ่งก็มีหลักก็ศอกเดียวเท่านั้น เนาะ ถือว่ากินกัน
เนาะ เอา ทางบริษัทไซนคร2
เอาเฮือขึ้นสู่จุดปล่อยเด้อพี่ไอเด้อ
และก็สำหรับผู้สั่งแห่ พี่เจเทพแสนคำ
เทพ เจ้า
นำเพื่อขึ้นสู่ทั้งนั้นจนไปกันแล้วกันประสันเนาะ
เอาเล่งๆกันหน่อยเด้อ
เนาะ ในระหว่างสองเหลี่ยมสองลำ
กำลังเอาเฮอขึ้นไป
สูสียังคู่ขี้สูสีกอดคอกันมาระหว่างบริษัทไซนครสองพบกับผู้สร้างแห่เทพแสนคำอยู่ทางเบื้องบังตัวนี้กำลังคู่ขี้สูสีพอมีไผ่หนีไผ่ยังบ่ทันมีไผ่ได้เปรียบเสียเปรียบหัวเหือยังสมันเกอยังเสมอกันอยู่พี่น้องน้ำแตกพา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 ออกมาแล้วปูปลากุ้งหอยปูปลากุ้งหอยลีกระเจิงกระจายนายหัวสั่งไม้ในไทยสั่งควัดควัดควัด
เอาบังบ่ออกบอกบ่เข้าพี่น้องบังบ่ออกบอกบ่เข้าเอาสองทีมมาเจอกันในช่วงนี้เราบริษัทชัยนครสองชัยนครสองอยู่ทางเบื้องฟังพบกับผู้สร้างแห่อยู่ทางเบื้องบังอยู่ทางเบื้องบังเนาะเอาน้ำแตกน้ำแตกเจ้ากันเข้าไปทั้งสองทีม บอกว่าที่ทีมใดที่เข้าไปชนะถือว่าที่ชิงเอาที่สามชิงเอาที่สาม
มันแมนอยู่บ่อาจารย์แล้วมันแมนมันถือคู่อยู่บ่นี่เนาะเอาออกมาแล้วออกมาแล้วตอนนี้เครื่องสนามบ่จังไหนคู่ขี้สูสีคู่ขี้สูสีตอนนี้ยังบ่มีไผหนีไผยังบ่มีไผหนีไผบริษัทไซนครวาซีนีก็ยังหนีบ่ได้บริษัทไซนครวาซีนีก็ยังหนีบ่ได้ตอนนี้คู่ขี้สูสีกันอยู่จะเด้อ
เจ้าสีนี้ไปใส่ผู้สั่งแห่เทพแสนคันตอนนี้คอยกำลังบี้เจ้าขึ้นมาเจ้าสีนี้ไปทางไหนกระเจิงกระเจิงน้ำแตกภาพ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 
บริษัทไซนคร
ผู้สั่งแห่เทพแสนคำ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 
เข้าเส้นชัย
เข้าไปแล้ววันนี้
เจ้ากระถือว่าตัดสินด้วยสายตา
โดย
เมื่อเก็บแบบจะพี่น้องเห็นแจ้ง
แม่อยู่บอกครูที่จะรับสามวันเนี่ย ว่า
เจ้า
ฮะคือพายผสมศักดิ์ศรีแท้
มันเมื่อยมันเมื่อยสองมือแล้วพี่น้อง
แห้งตกแห้งตกเนาะ
อาตุมาตัดสินกันทั้งสายตากันและกันมาสักหน่อย
เจ้า
ก็ขอแสดงความยินดีนำเพื่อ
ผู้สร้างเหตุเทพแสนคำ
เอา
เข้าไปอันดับที่
สาม
เจ้าถือว่าชัยนครในที่สี่ชัยนครสอง
โดยตอนนี้ยังหักยังแพงยังหักยังแพงบริษัทสนครหนึ่งบริษัทนี้ก็ยังหนีบ่ได้เจ้าพ่อบุญเถิงมาที่นี่ก็ยังหนีบ่ได้โคขี้สูสีกันอยู่จัดเอ้
ยังบ่จะมีไผได้เปรียบเสียเปรียบเพื่อทั้งสองเลนสองลำระวังเจ้าพ่อบุญถึงอยู่ทั้งเบื้องฝั่งบริษัทไซนครหนึ่งอยู่ทั้งเบื้องฝั่งกำลังคู่ขี้สูสีบ่มีไผหนีไผพี่น้องกุ้งหอยปูปลาน้ำแตกกระเจิงกระจายนายหัวสั่งไม้นายไทยสั่งควัดควัดควัดออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย200 เมตรสุดท้าย200 เมตรสุดท้ายบังบ่ออกบอกบ่ถึงบังบอกบ่ถึงบอกบ่สิไผไปไผพี่น้องบ่ที่ยังคุกกี้สูสียังคุกกี้สูสีระหว่างบริษัทอันทางชัยนครบริษัทชัยนครหนึ่งพบกับเจ้าพ่อบุญถึง กับเจ้าพ่อบุญถึงเจ้าพ่อบ้านน้องก็แดงเอาตามกันเข้าไปตามกันไปก็กินเจ้าสีน้ำเข้าไป
เอาขึ้นมา ตอนนี้โค้งสวัสดิ์โคขี้สุดโคขี้สุดบริษัทไทยนครหนึ่ง
กำลังสีน้ำไปแล้วบริษัทไซนครหนึ่ง
เจ้าพ่อบุญถึง
ไซนครหนึ่งเจ้าพ่อบุญถึง
ไซนครหนึ่ง
เจ้าพ่อบุญถึง
ไซนครหนึ่งเจ้าพ่อบุญถึง
สอง
เส้น
ไซ
ถือว่ายังหารักษาสถิติเก่า
เจ้า
เจ้า
ถือว่าขออนุญาตแจ้งผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการ
เจ้า
ให้มวลชนผู้ชมผู้เชียร์ทางบ้าน
โดย
และประธานที่อยู่ทาง
ถือว่า เจ้าพ่อบุญถึง ได้รางวัลที่หนึ่งพี่น้องเลยปีนี้
เจ้า
งานแข่งเรือ
ถือว่า
บ้านหนองกระแดง
ปี2023ภายนอก
สวรรณเขต
ได้แก่เรือ
บริษัทไทยนคร
เชิญเจ้าพ่อบุญถึง
ได้
ครองแชมป์
ที่
สอง
ที่สอง
เจ้า
คือเก่าเมื่อวานนี้คนน่ะ
เนาะ เอา ถือว่าเป็นคู่รีแมตช์แล้วกันว่าสั้นเจ้า
ปีนี้ถือว่าเจ้าพ่อบุญถึง เจ้าบริษัทไซนครได้ครองแชมป์ไป รางวัลที่หนึ่ง ทีมเรือที่ได้ที่หนึ่งมื้อนี้ ในงานแข่งเรือหนองกระแดง ถือว่า สูสีขนาด กับเจ้าพ่อบุญถึง นี่กำลังปล่อยเรือล่องสลอง ที่หนึ่ง ทีมเรือบริษัทไซนคร ยามแรงๆหลังจาก
เอาเส้นหัวหน้าทีม มาเลยมาอยู่
เขาเจ้าส่งแข่งเรือแล้วแล้วก็ กำลังย่างกลับบ้านเดี๋ยวนี้ก็ได้ ไปก็ย่างเมื่อบ้านพ่อไปพ่อมันไปแล้ว เพราะว่าบ้านอยู่ไกลเนี่ยไปกัน ปีนี้ถือว่าคนบ่อยากหลายปานใดพี่น้อง ก็คือว่าแหละ เพราะเงินเฟ้ออย่างนี้ ร้านขายของก็เต็ม ครบเบิด อย่างก็มี โซนนี้เป็นโซนร้านขายเครื่องแถวนี้ โซนที่ร้านขายเครื่อง โอ้ อย่างก็มี ครบสุด คนหลั่งไหลกำลังเมื่อ จากส่ง งานแข่งเรือแล้วก็ได้ กำลังหลั่งไหลเมื่อโอ้ คนถือว่าหลายอยู่ ร้านขายเครื่องถือว่าหลายแห้งพี่น้องเอ้ย ย่างจนเมยแล้วยังบ่สุดอยู่